สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เสียงรถนักเรียนดังมากนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ลมก็แรงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็จะเป็นในรุ่นของตัว รถลูกค้านะครับ ซึ่งเขาจะทำเป็นในรุ่นของรถขนปลานะครับ ก็จะเป็นรถตอนเดียวนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ก็จะเป็นในสีส่วนของบรอนซ์เงินนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ทำมาในสภาพที่ว่าจัดเต็มมากหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า ลูกค้าเขาทำจัดเต็มขนาดไหนนะครับ ก็คือราคารถคันนี้รวมสีบรอนซ์เงินแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ 612,000 บาทนะครับ เป็นเครื่อง 3,000 เนาะนะครับ เป็นเครื่อง 3,000 ก็ถ้าเรียกอย่างหนึ่งก็ว่าก็เป็นสปาร์คนะครับ แล้วก็บวกหัวเข้าไปเพื่อที่จะจัดทรงอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ 180,000 นิดๆนะครับ บวกกันแล้วก็ยอดอยู่ประมาณ 800,000 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปนะครับ ผม ขออนุญาตแจ้งก่อนว่าใครที่ยังดูแล้วแล้วก็ จะส่วนของ ในการจะฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ ในช่อง YouTube ของเซลล์ตุ้ย 100%คิงยนต์สาขาพิมายนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย นี่เลยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ความสวยให้ดู รอบๆก่อน อินเสิร์ตไปรอบๆ เห็นไหมครับ นี่เลย สวยงามแบบ ตะกรานตามากเลยนะครับ เห็นไหม โอ้โห ให้ดูไกลๆ เราจะรู้ว่าแม่งโคตรแจ่มเลยนะครับ ก็คือคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ ในรุ่นของตัวสปาร์คนะครับ หรือว่าตอนเดียวนะครับ ตัวเครื่อง 3,000 3.0 นะครับ รถคันนี้นะครับทำอะไรมาบ้าง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่ด้านหน้านะครับ นะครับ อย่างที่เห็นชัดเลยด้านหน้านะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำขึ้นมาก็คือจะเป็นฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้ก็แบบว่าอันนี้ดูลาย คนรู้จักเขารู้ดีเนี่ยมีอักษรย่อ MS ด้วย นะครับ ตัวยึดตัวนี้นะครับ ก็เป็นเลสนะครับ เจาะใส่ ซึ่งมีตัวล็อกกันฝากระโปรงปลิวบินนะครับ ก็ตัวนี้ก็ล็อกใส่เข้ามาเป็นมิเนียมนะครับ ไม่ต้องห่วงสวย ไม่ได้ขึ้นสนิมนะครับมิเนียมแท้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ยครับ ก็จะเป็นส่วนของ อากนะนี่เห็นไหมคาร์บอนเห็นไหมเขาติดสติกเกอร์เนี่ยตัวนี้สะท้อนแสงด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นธรรมดานะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับนี่เขาไม่ได้แค่ติดด้านนอกผมบอกเลยนะครับ ตัวเนี้ยเขาติดด้านในแล้วเขาเคลือบให้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับของแท้เขาจัดมาแบบนี้เลย แต่อันนี้เนี่ยผมแกะให้ดูเลยเห็นไหมครับ นี่ไม่ได้เคลือบนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้เคลือบ ไม่ได้ติดด้านนอกนะ ตัวนี้เคลือบมาให้เลยนะครับ ไม่ได้หลุดแน่นอน ผมบอกเลย แท้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มันจะมี2ด้านนะครับ ตัวล็อก ฝากระโปรงก็จะมีส่วนของตัวรูระบายสองข้างเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะตัวรูระบายสองข้างตรงนี้ เป็นคล้ายๆตัวทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายแบบว่าโอ้โหเงา ไม่มีตำหนิเลยสวยจริง นะครับ คุ้มคุ้มนะครับ ก็ตัวนี้นะครับล็อกได้ปกตินะครับ ใส่เท่ากับเหมือนของเดิมเลย เพียงแค่เบากว่านะครับ แล้วก็เป็นสีลายคาร์บอนให้เข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็ยังใช้เป็นตัวกระจังหน้าตัวเดิมนะครับผม แล้วก็ตาไฟตัวเดิมนะครับ เป็นไฟไฮโดรเจนเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือส่วนของข้างของไฟเลี้ยวตรงนี้จะเห็นไหมมันมีเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าได้สั่งใส่เป็นตัวเขาเรียกว่า ไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามานะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเปลี่ยนกรอบตัวนี้ใหม่ ก็เพิ่มเข้ามาเป็นคิ้วชุบโครเมียมนะครับผมเพราะว่าตัวเดิมจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ในรุ่นของ ตอนเดียวนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นเครื่อง1,900หรือ 3,000นะครับ ก็ใส่ส่วนของขอบป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ ด้านบนนะครับ เห็นเขียวๆสวยๆแบบนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เท่ๆเราก็จัดให้นะครับ ก็เป็นในส่วนของ ฟิล์มไฮคูลนะครับ สีเขียวนะครับ ก็เป็นฟิล์มซิ่งที่ ได้ความนิยมเป็นระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มองไปก็จะเห็นโอ้โหเบาะสวยๆนะครับเบาะอีซูซุเราก็มองไกลๆเห็นไหมครับ เหมือนทรงเบาะแต่งซิ่งเลยนะครับ เห็นหลังๆคลุมผ้าไว้เนี่ยครับเหมือนทรงแต่งซิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็มาดูส่วนของด้านล่าง ส่วนของล้อแม็กนะครับ อันนี้ก็ได้จัดทรงย่อให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ก็คันนี้ นอกจากจะหล่อแล้วยังใช้งานได้จริง แล้วยัง บรรทุกได้เยอะด้วย อันนี้ก็จัดคอกแหนบเพลา นะครับไปเลยนะครับ แต่มาดูแม็กส่วนของล้อหน้าก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูที่อื่นนะครับ แม็กล้อหน้านะครับ ก็จะเป็นลายนี้เลยสีทองสวยๆนะครับ ตัดด้วยครอบดุมนะครับ ครอบดุมตัวนี้จะเป็นสีแดงน็อตสีแดงเห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ครอบปั๊มแบมโบสีแดง นะครับ จุกลมก็ยังใส่เป็นสีแดง ซึ่งให้กลมกลืนกับตัวล้อที่เป็นสีทองนะครับ ตัดด้วยยางขอบ 18 เนี่ยนะครับ ขนาดยางจะเป็น 235 นะครับ 50 เห็นไหม235 50 ขอบ 18 ตัวเนี้ยไม่ได้ล้นนะครับ เสมอซุ้มแน่นอนนะครับ อาจจะล้นแค่แก้มยางนิดหน่อย เพื่อความสวยนะครับผม แล้วก็มาดูส่วนของกระจกนะครับ กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ในรุ่นของตัว ตอนเดียวตัวนี้นะครับผม แล้วก็ด้านข้างก็จะติดคำว่า เห็นไหมนี่สติกเกอร์ Spark 3.0 นะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านล่างตรงนี้นะครับผมอันตัวนี้เราก็ใส่เป็นตัว ครอบมือเปิดชุบโครเมียมให้นะครับให้มันสวย เพราะว่าส่วนใหญ่รถแต่งใส่ไอตัวเดิมๆมาจะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำส่วนใหญ่เขาจะใส่ให้เป็นชุบโครเมียมให้มันเข้ากับตัวรถที่แต่งหรือว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะเข้ากับคอกเรทที่ทำมานะครับแล้วก็ส่วนของ ตัวคิ้วกันสาดนะถ้าเป็นรถซิ่งจะไม่ใส่ <laughs> เขาจะให้ดูแบบโปรเพียวสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็มาดูส่วนของคอกเลสตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องห่วงครับ โอ้โห รถดินแรงจัด เสียงดังจัดนะครับก็คอกเลสตัวนี้นะครับก็มีความแข็งแรงนะครับไม่ต้องห่วงครับนี่ครับคอกเลสก็ลักษณะก็จะสูงกว่าตัวเดิมคานตัวเดิมเนี่ยครับเห็นไหม ก็จะสูงกว่าคานตัวเดิมที่ให้มาของติดรถนิดนึงนะครับก็จะสูงขึ้นมานะครับเพื่อเวลาที่เราใส่ของชนของมันจะไม่มาโดนตัวหัวเก๋งนะครับหรือว่าเราจะวางพาดไปเป็นไม้อะไรพวกนี้มันก็จะไม่โดนหัวเก๋งนะครับแต่ตัวนี้ติดมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับก็คือกันเวลาอะไรสิ่งของไปโดนกระจกตัวนี้นะครับแต่ตรงนี้กระบะ liner ใส่ให้เรียบร้อยนะครับใส่กระบะ liner ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ส่วนของเลส เนี่ย งานก็แบบแข็ง บอกเลยนี่ดึงทั้งแขนยังไม่ไปเลยโยกทั้งรถนะครับดูขนาดการใส่น็อตก็รู้แล้ว น็อตไม่ต่ำกว่าเบอร์17ครับ <laughs> นะครับรูปทรงสวยครับโอ้โหเนี่ยครับก็จะเป็น1 2 3 4นะครับก็จะเป็น4ชั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เสริมด้านข้างตัวนี้เข้ามาเพื่อเวลาที่เรารัดของหรือว่าเราเหยียบ นะครับ ขึ้นเพื่อที่จะไปรัดของนะครับแล้วก็ส่วนของด้านหลังที่เห็นเป็นกล่องอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ฝากระโปรงเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของ เพลาเดิมเพราะว่าคันนี้ถ้าได้ทำการเปลี่ยนเพลาไปเรียบร้อยนะครับก็เพลานะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเพลา ที่บรรทุกหนักได้ถึง5ตันนะครับซึ่งเป็นเพลาส่วนของเพลาโปนะครับเพลาลอยโปนะครับตัวนี้มีเบรกมือให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขนาดของล้อหลังนะครับล้อหลังเนี่ยจะใส่เป็นแม็กบรรทุกซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวล้อหน้าเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหม สวยงามนะครับแม็กบรรทุกแข็งแรงแล้วก็สวยด้วยนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ยอดนิยมมากนะครับก็จะเป็นแม็กที่แบบ คนนิยมใส่ดูก้าน สวยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ XL1 นะครับเจนนะครับก็จะเป็นเขาก็จะสลักว่า 2.5 ตันอันนี้ก็จะใส่จุกลมนะครับยาง นะครับก็จะเป็นส่วนเป็นของยางเนี่ยจะเป็นยางมิชลินนะครับแล้วล้อตัวเนี้ยก็ไม่ยื่นนะครับก็จะเสมอ เลย ก็จะเสมอกับซุ้มตรงนี้ขนาดยางนะครับสวยๆนะครับแล้วก็มาดูส่วนของ แหนบเพลาด้านล่างนะครับตัวนี้เราก็ จัดใส่ให้เรียบร้อยนะครับเป็น แหนบ10ล้อนะครับแหนบ10ล้อเดี๋ยวผมให้ดู นี่ นะครับ ใส่แหนบก็จะเป็นเสริมเข้ามาจากอันเดิมใส่3แผ่น4แผ่นนะครับเห็นไหม4แผ่นแล้วก็เสริมมา1 2 3 4 5 6เราก็เสริมแหนบเข้ามาบรรทุกอีก6แผ่น แล้วก็ใส่ จัดการย่อเห็นไหม ขยับขึ้นนะครับ การย่อ เพื่อให้ช่วงล่างที่ดีแล้วก็ทรงตัวที่ดีนะครับ นี่ แล้วก็มาดูส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัวนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายเห็นไหม ทำการเปลี่ยนไฟท้ายนะครับจากไฟท้ายตัวเดิมจะเป็นสีแดงนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็นตัว LDA นะครับซึ่งจะเป็นรมดำนะไฟท้ายก็จะเป็นวงกลม ไม่ใช่วงกลมจะเป็นหลอดวงกลมนะครับแต่จะเป็นไฟเบรกสี่เหลี่ยมด้านนอก2อันอันนี้เป็นไฟถอยอันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ เสริมนะครับ ดามกระบะให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดามฝาท้ายเป็นเลสนะครับเวลาที่ยกของแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวล็อกเพิ่มเข้ามานะครับ ทำให้เวลาที่เราขนของหนักๆเวลาที่มันไหลมาด้านหลังมันก็จะล็อกได้แน่นขึ้นเพราะว่าอันเดิมจะล็อกแค่2นี้2ด้านนะครับแล้วก็เพิ่มเข้ามาโดยการเปิด ตัวนี้แล้วก็ฝาท้ายออกมานะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับบางคนบอกมันไม่ชนไฟท้ายเหรอเนี่ยครับดูการออกแบบ นี่ มาตรฐานไม่มีการโดนครับต่อให้จะดันขนาดไหนก็ไม่โดนเพราะว่ามันติดตรงนี้แล้วตรงนี้มันก็ไม่โดนสีอยู่แล้วเพราะว่ามันมีกระบะ liner นะอันเนี้ยก็คือความแข็งแรงแล้วก็ความใส่ใจที่ก็ทำมาให้นะครับตัวนี้2ตัว กันหลังก็สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้นะครับอันนี้ก็โดย นี่ครับอู่ที่ชำนาญนะครับก็คือปอปาเรซิ่งอยู่ปากช่อง <laughs> นะครับแล้วก็ของเดิมที่ใส่ก็จะอยู่ในกล่องนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายเพลาหรือว่า ฝากระโปรงแล้วก็ส่วนล้อนะ ด้านในเดี๋ยวผมพาไปดูเป็นยังไงบ้างเขาทำอะไรบ้างนะครับ นี่ด้านในภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับในรุ่นของตัว ตอนเดียวนะครับถ้าเป็นในรุ่นของตอนเดียว นะเบาะจะเป็นเบาะหนังเนาะเบาะจะเป็นเบาะหนังเพราะอะไรหนึ่งเพื่อจะให้ดูแลทำความสะอาดง่ายเพราะว่าในเวลาที่เราใช้รถนะครับ รถตอนเดียวนะเวลาที่เราขนของยกของหรือว่าลงของต่างๆมันจะมีเหงื่อนะครับแล้วถ้าเป็นผ้ากำมะหยี่มันจะอับอันนี้เขาก็เลยให้มาเป็นในการเบาะหนังนะครับแล้วก็ปูพื้นเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก นะครับเพื่อดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าได้ทำการให้ใส่ของ ตัว นี่หน้าจอ ไขกุญแจละ นี่อันนี้จะเป็นหน้าจอนะครับ ซึ่งก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาแล้วสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้โอ้โหหลายประเภทมากมายนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆบวก Android นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นกล้องมองหลังก็จะขึ้นแบบนี้เลยเห็นไหม ชัดเจนนะครับ ตัวนี้อันนี้จะเป็นส่วนของเดิมหน้าจอเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ให้คืนกลับไป อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ตัวไฟตัดหมอกอันเดิม เราถอดออกแล้วก็ ให้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ภายในก็ประมาณนี้เดี๋ยวผม ก็ รอบๆนะครับ ก็คือถ้าเป็นรถคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ทักมาได้เลยนะครับ ในเพจของเซลตุ้ย100%คิงยนต์สาขาพิมายนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ใต้คอมเมนต์คลิป YouTube ก็ได้นะครับ ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านดูแล้วก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ ฝากกดแชร์คนละ1แชร์นะครับ หรือว่าจะสอบถามรถรุ่นไหนก็โทรมาได้ครับ 0945363330 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เซลตุ้ยขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มารับชมคลิปก็สวัสดีครับ